สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากพูดถึงในเรื่องของไข่ แน่นอนว่าเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่หลายคนคุ้นเคย ทั้งยังนำไข่มาใช้ประโยชน์มากมาย และขนมหลายอย่างก็มีไข่เป็นส่วนผสมหลักค่ะ โดยเฉพาะไข่แดง แล้วไข่ขาวที่เหลือจากการทำขนมล่ะคะ เขาไปทำอะไรกัน
แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ธุรกิจของที่บ้านนะคะพี่สะใภ้เนี่ยก็ทำฝอยทองเรารู้อยู่แล้วว่าไข่แดงเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของการทำขนมไทยแล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่เป็นแปรรูปหรือ by product เนี่ยก็คือตัวของไข่ขาวเราจะเห็นไข่ขาวเป็นถุงๆอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็สงสัยว่าไอ้ถุงนี้มันคืออะไรวันหนึ่งค่ะเราได้ไปออกกำลังกายทีมออกกำลังกายเราเนี่ยก็ออกกำลังกายกันอย่างหนักเลยแล้วเขาก็บอกว่าออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่ได้หุ่นดีแล้วก็จะไม่ได้ผอมนะคุณต้องกินอาหารด้วยซึ่งอาหารที่ทุกคนแนะนำแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือไข่ขาวเออเราก็เริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยที่บ้านเรามีเยอะเลยนะเดี๋ยวเอามาขายให้เดี๋ยวเอามาให้กินถุงละประมาณสองโลก็ถือไปให้เพื่อนๆเลยปรากฏว่าทุกคนอยากกินค่ะแต่พอเห็นถุงเราขายไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาพากลับบ้านไปยากไม่รู้จะไปทำกินยังไงก็เลยพัฒนาคิดค้นว่าทำอย่างไรไข่ขาวที่มีประโยชน์และทุกคนอยากกินเนี่ยถึงจะอยู่ในรูปแบบที่ง่ายในการที่จะเอาไปกินได้นะคะมีเพื่อนแนะนำให้ไปเข้าโครงการโครงการหนึ่งก่อนนะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักการเข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะวันหนึ่งเราก็ได้ไปเจอกับ เอ็น ไอ เอ นะคะเขาก็ส่งอีเมลมาให้เราไปประกวดพอไปประกวดปุ๊บอะค่ะแล้วพอพอประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์อะค่ะประกาศรางวัลมา คือรู้สึกได้ว่าแบบดีใจมากรู้สึกเป็นรางวัลยิ่งใหญ่รางวัลแรกหลายๆคนก็คือบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้ประกอบการนะคะได้คิดค้นจากสิ่งรอบตัวเราอาจจะเห็นสิ่งรอบตัวเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าวันนี้เราสามารถจับมาแมทชิ่งกับลูกค้าที่มีอยู่ได้แล้วก็พัฒนาให้เกิดคุณค่าเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำเป็น commercialize ได้เอาไปขายได้แล้วก็มีคนยอมรับในสุดสิ่งที่ได้มาคือเป็นรางวัลนะคะตอนนั้นเป็นรางวัลชนะเลิศทางด้านของ Food Design นะคะแล้วก็ได้เงินรางวัลมาด้วยรู้สึกแบบประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเราเรามาถูกทางแล้ว จริงๆต้องบอกว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยค่ะนอกจาก support เรื่องของเอ่อความรู้องค์ความรู้นะคะเรื่องแรงบันดาลใจแล้วเนี่ยนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติพยายามให้ผู้ประกอบการสามารถคิดค้นได้ด้วยตัวเองคือไม่ได้อุ้มจนกระทั่งเราเนี่ยเดินไม่ได้แต่ว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติพยายามให้ความรู้เช่นล่าสุดมีโครงการหนึ่งที่เราได้ไปร่วมกับทาง เอ็น ไอ เอ นะคะก็คือชื่อ ไอ ดี อี ทู ไอ พี โอ โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้ผู้ประกอบการที่สามารถเติบโตได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสามารถที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนโดยการเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์โดยที่หา ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ที่มีความรู้ชั้นนำทั่วประเทศไทยเนี่ยมานำเสนอแล้วก็แชร์เรื่องราวต่างๆให้เราฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะคะหรือว่าการพัฒนาการ develop ต่างๆเนี่ยโอ้พัฒนาให้เราค่อนข้างเยอะมากนะคะรวมถึงยังมีให้ทุนให้เราด้วยนะคะล่าสุดที่เราได้ทุนจากทาง เอ็น ไอ เอ ก็คือทุนที่ชื่อว่า My Credit เพราะว่าเขาบอกว่านอกจากที่ช่วงก่อนที่จะมีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยทางเราเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปออกงานที่ชื่อว่า ThaiFlex เป็นงานที่คนไทยเนี่ยที่ต้องการจะเอาสินค้าของเราเนี่ยให้คนต่างชาติได้รับรู้แล้วก็สามารถให้คนต่างชาติมาช้อปปิ้งเพื่อเอาสินค้าเราเนี่ยไปยังต่างประเทศได้ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยหรือ เอส เอ็ม อี เราเนี่ยเติบโตขึ้นได้แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าบางครั้งเนี่ยสินค้าเราแบบถูกก๊อปปี้หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของเราเนี่ยถูกลอกเลียนแบบไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ็น ไอ เอ ค่อนข้าง concern มากๆเลยก็คือในเรื่องของการจด ไอ พี หรือว่า Intellectual Property นั่นเองนะคะเราเองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีอนุสิทธิบัตรเพื่อปกป้องความรู้หรือว่าสินค้าของเราอะนะคะพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเราสบายใจแล้วแต่ต่างประเทศเราเองเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเกิดการ copy หรือ develop ขึ้นหรือเปล่านะคะ เอ็น ไอ เอ ก็ให้ทุนที่เรียกว่า My Credit เนี่ยเข้ามาซึ่ง My Credit เนี่ยจะเป็นการ support ในการจดเครื่องหมายการค้าหรือว่า trademark เนี่ยในประมาณ แปด ประเทศนะคะซึ่งเราสามารถเลือกเองได้ว่าเป็นประเทศใดบ้างและปัจจุบันเนี่ยเราได้มาแล้วสามประเทศก็คืออินโดนีเซียนะคะสิงคโปร์ฮ่องกงเออสามประเทศนี้เราสามารถที่จะเอาไปได้เลยแล้วก็ trademark หรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ไม่มีใครสามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากๆที่ไข่สุกได้จาก เอ็น ไอ เอ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยแถมได้ความรู้แล้วก็คำแนะนำในทุกๆทางให้กับทางทางบริษัทด้วยนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ เอ็น ไอ เอ เนี่ยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดมาจริงๆ
และนี่ก็คือนวัตกรรมไข่ขาวต้มพร้อมทาน ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ ซึ่งความสำเร็จทางธุรกิจแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ก็มีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ที่พร้อมสนับสนุนและผลักดันธุรกิจของไทย ให้สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ค่ะ